ไปเชียงราย เที่ยวที่ไหนดี คลิปนี้มาแชร์ สอง ที่พัก และ หนึ่ง คาเฟ่ที่บอกเลยว่ามีความ unique มากๆ ใครที่ชอบท่องเที่ยวแบบเป็น feel ธรรมชาตินะคะ แต่ก็ไม่ได้ชอบความลำบากที่มากเกินไป ลองดูคลิปนี้กันได้เลยค่ะ ซึ่งคืนแรกของทริปนี้นะคะ เราก็จะนอนกันที่ดอยผาฮีค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิวข้างบนเนี่ยสวยมากๆ และคืนที่สองนะคะ เราก็จะไปนอนกันที่โฮมสเตย์กลางทุ่งนาค่ะทุกคน ซึ่งที่นี่เป็นที่พักที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เขามีทั้งบ่อเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เราเก็บไข่เป็ดด้วย และก่อนกลับนะคะ เราก็จะมาแวะดื่มกาแฟกันที่ควายดินดากค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เขาเป็นทั้งสตูดิโอแล้วก็เป็นคาเฟ่ บอกเลยว่าที่เนี่ย unique มากๆแกลเลอรี่งานศิลปะที่เกี่ยวกับงานไม้นะคะ
เป็น
คือแบบสวยอลังการมากๆ และที่คาเฟ่ของเขานะคะ ก็มีเมนู signature ซึ่งเป็นกาแฟนมควายให้เราได้ลองกันด้วยค่ะ ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมคะ มาเริ่มทริปกันเลยค่ะ ซึ่งทริปนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมด สาม วัน สอง คืนนะคะเริ่มต้นทริปนี้นะคะ
เริ่ม
เราบินจากกรุงเทพมาเชียงรายค่ะ พอเครื่อง land นะคะ ที่บ้านเราก็มารับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปผาฮีกันเลยค่ะซึ่งระยะทางจากสนามบินไปโฮมสเตย์นะคะ
ซึ่ง
ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลค่ะทุกคน ใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ที่เวลมาเที่ยวผาฮีเป็นดอยที่เวลชอบมาก
คือ
ซึ่งผาฮีจะอยู่ที่อำเภอแม่สายของเชียงรายนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะไม่ใหญ่มาก ชาวบ้านที่นี่นะคะ เขาปลูกกาแฟกันเยอะมากๆ ซึ่งเส้นทางที่มานะคะ ค่อนข้างที่จะมีความลาดชันเลยค่ะทุกคน จุดสังเกตง่ายๆนะคะ คือป้ายเนี่ยเขาจะมีบอกว่าเส้นทางสายเก่าและสายใหม่ถ้าเราเปิด
คือถ้าเรา
map นะคะ map เขาจะแนะนำให้เราไปทางเส้นเก่าค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ขับรถไม่แข็ง เวลแนะนำว่าให้ไปสายใหม่ก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ เพราะว่าถนนเนี่ยเขาจะกว้างกว่าแล้วก็ลาดชันน้อยกว่าค่ะ ซึ่งขับมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเจอป้ายบอกหมู่บ้านผาฮีค่ะจุดชมวิวที่อยากให้ทุกคนแวะก่อนนะคะ
และ
ก็คือที่ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบค่ะบอกเลยว่าวิวดอยที่เราเห็นตรงนี้นะคะ
ต้อง
เป็นวิวฝั่งพม่าแล้วนะคะ ทุกคน คือยอดดอยตรงนี้เนี่ยเขาเป็นสันเขาที่ใช้แบ่งเขตชายแดนไทยพม่านั่นเองค่ะ และวิวที่นี่ก็คือสวยอลังการมากๆค่ะ แวะมาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ จากนั้นก็ขับรถมุ่งหน้าไปผาฮีกันเลยค่ะ ถนนแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ บ้านผาฮี ซึ่งคืนแรกเราจะนอนกันที่อิงหมอก by บ้านสวนผาฮีนะคะ ซึ่งที่พักของเราเนี่ยต้องขับรถลึกเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ถนนในหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างแคบเลย มอเตอร์ไซค์คันข้างหน้าก็คือพี่เขานำทางไปที่พักของเรานะคะ ขับเข้ามาลึกอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาเป็นไร่กาแฟด้วยค่ะ ที่เห็นตรงขวามือก็คือเขาตากกาแฟค่ะทุกคน เย่แล้วเราก็ถึงที่พักของเราแล้วค่ะ ซึ่งตอนที่เราไปนะคะ ที่นี่เขามีที่พักทั้งหมดสี่หลังนะคะ ในห้องก็คือน่ารักมากๆค่ะ จะเป็นสองชั้นแบบนี้เลยนะคะป่ะเดี๋ยวพาไปดูวิวกันดีกว่าค่ะทุกคน สวยอลังการมากๆและที่นี่เขาก็มีชุดหมูกระทะให้เราสั่งเพิ่มได้ด้วยนะคะ ซึ่งปกติเขาก็จะมีอาหารมื้อเย็นนะคะ ที่เป็นอาหารพื้นบ้านที่รวมในราคาห้องพักอยู่แล้ว แต่บ้านเรามานะคะ หิวมากๆ ยามบ่ายก็เลยจัดหมูกระทะไปเลยค่ะ กินอิ่มเรียบร้อยก็นั่งเล่นพักผ่อนกันไป คุณพ่อก็บินโดรน ส่วนหลานๆก็เล่นน้ำ สนุกกันมาก สักห้าหกโมงก็ไปเดินเล่นย่อยอาหารกัน อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นไร่กาแฟด้วย ที่เห็นตรงนี้นะคะ คือเขาตากกาแฟกันอยู่ค่ะ พออากาศเริ่มเย็นก็กลับมานั่งจิบชาในห้อง ถ่ายรูปเล่น พูดคุยกันไป เป็นช่วงเวลาครอบครัวที่ดีมากๆเลยค่ะ นั่งเล่นนั่งรอสักพักอาหารเย็นก็มาเสิร์ฟค่ะ
กรอบๆค่อยกินค่อยกิน
ให้แนะนำเลยค่ะ
กินได้ทั้งใบทั้งทั้งรากก็
อ่า อ่าค่อย
มีอะไรอีก
อันนี้ปลานึ่งสมุนไพร ทรงเครื่องค่ะ
อืม
อันนี้ก็มะระหวาน
อืมอืม
ผักแมว
อ่า
อันนี้ เผือกน้ำซุปเผือกต้มใส่ผักกาด
อ่า
ค่ะ น้ำพริกมะเขือเทศ
อ๋อค่ะ
ใส่ถั่วลิสงค่ะ
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลานิลค่ะ
ปลานิลอ๋อ
ค่ะปลานิลทรงเครื่อง
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วลูก
ค่ะ
ขอบคุณจ้า
กินอิ่มเรียบร้อย ก่อนเข้านอนก็มานั่งเล่นกับหลานสักนิดนึงค่ะ น้องไดโนชอบวาดรูปมาก จากนั้นก็นอนหลับพักผ่อน และตื่นเช้ามารับแสงอาทิตย์กันค่ะ อากาศเย็นๆก็ต้องดริปกาแฟกันสักหน่อยค่ะ เซตกาแฟนี้เขาเตรียมไว้ให้เราในห้องเลยนะคะ นั่งจิบกาแฟชมวิวไปสักพักอาหารเช้าก็มาเสิร์ฟค่ะ หอมฉุยน่ากินมากๆ จะเป็นเมนูข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีไข่ลวกมาให้ด้วย อิ่มอร่อยมาก จากนั้นก็ไปเก็บของกัน ก่อนจะกลับขอพามาทัวร์ห้องกันนิดนึงนะคะ สิ่งที่ว้าวมากๆก็คือต้นกาแฟค่ะทุกคนอยู่หน้าห้องเราเลยแบบนี้ และเม็ดกาแฟคือใหญ่มากๆ มาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างนะคะ คือถ้าใครที่มีเด็กเล็กแบบเรานะคะ ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังกับบันไดที่ขึ้นไปชั้นสองมากๆเลย เพราะว่าค่อนข้างเล็กค่ะ แต่ภาพรวมทุกอย่างคือดีเลยค่ะ ชอบมาก จากนั้นก็เก็บของกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดตรงหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะขึ้นรถไปเที่ยวสะพานไม้ไผ่กัน ค่าใช้จ่ายเขาจะคิดเป็นรวมไปกลับเลยนะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่คนละ หกสิบ บาทค่ะ เด็กโตครึ่งราคา สามสิบ บาท แล้วก็เด็กเล็กไม่คิดค่ะ ใครที่มาเที่ยวผาฮีนะคะเวลก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ต้องแวะมาเที่ยวสะพานไม้ไผ่ด้วยค่ะ ที่นี่เขาเป็นเหมือนจุดเช็คอินเลยค่ะทุกคน คือวิวข้างบนเนี่ยสวยมากๆ ซึ่งทางเดินเขาก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่สมชื่อเลยค่ะ มีทั้งทางชันบ้างนะคะ เวลาเดินก็ต้องระมัดระวังนะคะ พอเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มสูงขึ้นเนี่ยรู้สึกเหมือนเราได้อยู่ระดับเดียวกับก้อนเมฆเลย สวยมากๆ ใครที่อยากลองมาสัมผัสอากาศฟินๆแบบนี้ก็แวะมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ พอเราลงมาจากสะพานไม้ไผ่นะคะ ก็บอกให้รถเขาจอดส่งเราที่ผาฮีวัลเล่ได้เลยค่ะ เราจะมาแวะทานข้าวกัน ซึ่งที่นี่เขามีเมนูพิซซ่าโฮมเมดเป็น signature ด้วยนะคะ และบรรยากาศในร้านคือดีค่ะทุกคน วิวสวยมากๆ และอาหารก็คือหน้าตาน่า eat สุดๆ ทุกคน happy มาก โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ เขาก็จะชอบพิซซ่าชอบกินเฟรนช์ฟรายค่ะ พออิ่มท้องก็นั่งเล่นชมวิวกันแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งที่นี่นอกจากเป็นร้านอาหารแล้วเนี่ยเขาก็มีที่พักด้วยนะคะ ใครที่มาผาฮีก็ลองแวะมากันได้เลย อาหารอร่อย วิวสวยบรรยากาศดีมากๆ จากนั้นก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่พักคืนที่สองของเรากันต่อเลยค่ะ แต่ระหว่างทางนะคะ ขอพาทุกคนมาแวะคาเฟ่ที่วิวสวยอลังการสุดๆอีกหนึ่งที่ค่ะ ซึ่งอันนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอคุณลุงขายผักขายผลไม้อยู่ตรงลานจอดรถค่ะ ซึ่งแม่เราเขาชอบอะไรแบบนี้มากๆนะคะ เวลาไปเที่ยวแล้วเจอผักที่แบบชาวบ้านปลูกเองไม่มีสารพิษต่างๆนะคะ เขาก็ชอบซื้อค่ะ ซื้อเสร็จก็เรียบร้อยค่ะ รถของคาเฟ่มารับพอดี ใครที่ขับรถยนต์มานะคะ จอดไว้ที่ลานจอดรถแล้วก็เขาจะมีรถแบบนี้มารับเราค่ะ หรือใครที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ ก็สามารถจอดข้างบนก็ได้ หรือว่าจะขับไปจอดด้านล่างก็ได้ค่ะ ซึ่งที่นี่เขามีมุมถ่ายรูปที่เป็น signature นะคะ ก็คือวิวภูเขาตรงนี้กับบ่อน้ำตรงนี้เลยค่ะ ส่วนที่นั่งนะคะ ก็มีให้เลือกกันทั้งชั้นบนชั้นล่างเลย ขอบอกเลยว่าวันที่เราไปเนี่ยคนเยอะมากๆ ซึ่งเราก็จะทานเป็นเค้กนะคะ ก็จะมีเค้กส้มกับแมคคาเดเมีย แล้วก็จะมีนมกับชาร้อนค่ะ จากนั้นก็เดินทางไปที่พักของเรากันเลยค่ะ คืนนี้เราจะนอนกันที่แก้วก๋างนาฟาร์มสเตย์ ซึ่งตอนที่เราไปนะคะ เขามีบ้านพักแค่สามหลังค่ะ แต่ห้องสะอาดนะคะ เขาตกแต่งแบบว่าน่ารักอบอุ่นมากๆ ซึ่งหลังที่เรานอนนะคะ ก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปนอนด้านบนได้ด้วย ถูกใจเด็กชายมากๆ และที่สำคัญที่ชอบที่นี่มากที่สุดนะคะ ก็คือเขามีฝูงเป็ดด้วยค่ะทุกคน มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวเลยนะคะ น้องเป็ดเนี่ยน่ารักมากๆ พอตกเย็นน้องก็เดินเข้าเล้าเองเลยค่ะ ที่นี่คือเงียบสงบดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ต้องการมาพักผ่อนอยู่กับธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วย และเขาก็ยังมีกิจกรรมนะคะ เราสามารถให้อาหารปลา ซึ่งเขามีทั้งปลานิลแล้วก็ปลาดุกเลยค่ะ และพรุ่งนี้เช้านะคะ หลังทานอาหารเช้าเสร็จเราก็จะไปเก็บไข่เป็ดกันค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่นี่คือดีมากๆเลยค่ะ คือเราว่ามันเป็นบรรยากาศของความสงบแล้วก็มีความสุข ส่วนมื้อเย็นวันนี้เราก็จะทานเป็นชาบูนะคะ กินอิ่มก็เข้านอนกันเลยค่ะ Morning เช้าวันที่สามค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศดีมากๆ ไปทานอาหารเช้ากันเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นข้าวต้ม ไข่กระทะแล้วก็ผลไม้ค่ะ อิ่มอร่อยกันทุกคนเลยค่ะ และเราชอบที่เขาเอาดอกไม้มาตกแต่งนะคะ มันทำให้ดูน่ารักมากๆ และถึงเวลาเก็บไข่เป็ดกันแล้วค่ะ และนี่ก็คือพี่หลินนะคะ เป็นเจ้าของที่นี่ค่ะ พี่หลินน่ารักเป็นกันเองมากๆ เดี๋ยวจะพาพวกเราทุกคนนะคะ ไปบุกเล้าเป็ดกันเลย คือเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้องเป็ดอะเขาน่ารักมากๆ ให้อาหารน้องเสร็จแล้วก็จะเปิดเล้าให้น้องไปว่ายน้ำกันค่ะ ซึ่งไข่เป็ดที่เราเก็บเราก็สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะ จากนั้นก็เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ ซึ่งก่อนกลับนะคะ จะขอพาทุกคนไปแวะคาเฟ่ที่บอกเลยว่าอาร์ตสุดๆ ชื่อว่าควายดินดากค่ะ ที่นี่นะคะ อยู่ที่ตำบลแม่ข้าวต้มค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ซึ่งร้านเขาก็จะมีทั้งโซนที่เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็โซนที่เป็นแกลเลอรี่ค่ะ ซึ่งใครที่ชอบงานศิลปะนะคะ อยากให้ลองแวะมาที่นี่ดูค่ะ สถานที่เขากว้างขวางดีมากๆนะคะ แล้วก็บางช่วงเนี่ยเขาก็จะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับงานศิลปะด้วย มุมตรงนี้คือเราชอบมากๆเลยค่ะ คืองานศิลปะเขาแบบอลังการมากๆ ใครที่ชอบมาดูมาชมนะคะ ลองแวะมากันได้เลยนะ พอเดินเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ท้องเริ่มหิวก็ไปทานอาหารกันเลยค่ะ หน้าตาน่ากินมาก และเครื่องดื่มของเรานะคะ กาแฟกับน้ำอ้อย แล้วก็กาแฟกับนมควายค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ พออิ่มแล้วก็เดินทางกลับบ้านกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้เลยนะคะ หวังว่าน่าจะได้ไอเดียในการเที่ยวเชียงรายในที่ใหม่ๆนะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย